สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนนะคะในรายการขบคมเซียน ขบทุกความคิดคมทุกความรู้และความต่างของเซียนแถวหน้าของทุกวงการค่ะ
น้องก้อยครับ
ค่ะ
ถ้าน้องก้อยนะครับต้องตัดสินใจไปดู Cabaret โชว์ของทั้งสองที่นะครับ
อือหือ
อะไรคือการตัดสินใจที่น้องก้อยจะต้องเลือกครับ
โอ้โห แน่นอนอันดับหนึ่งโชว์ต้องอลังการ
ครับ
ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็นักแสดงต้องมีความสามารถแสดงให้เข้าถึงบทบาท
อืม ครับ
แล้วก็ดึงดูดให้ผู้ชมเนี่ยนั่งอยู่แล้วก็ชมได้นานๆที่สำคัญเลยคือความคุ้มค่า
ครับ อืม
พูดถึงเรื่องของความสะดวกสบายในการรับชมอะไรแบบนี้คือไปทั้งทีก็ต้องเอาให้คุ้มอ่ะ
และเพื่อคุณผู้ชมนะครับเราจะพาไปชมความคุ้มค่าของทั้งสองที่กันครับ
หลังจากที่เคยได้เห็นความยิ่งใหญ่ และสวยงามของนักแสดงนำของแต่ละเซียนกันไปแล้ว สัปดาห์นี้ตอกย้ำความยิ่งใหญ่กันอีกครั้งกับเซียนท่านแรก คุณทรงเกียรติ จงจิตาภรณ์ผู้บริหารมือหนึ่งแห่งทิฟฟานี่โชว์ต้นตำรับโชว์สาวประเภท 2 ที่แรกในประเทศไทยและเอเชีย Cabaret ที่ครองความเป็นอันดับหนึ่งมายาวนานกว่า 38 ปี และเซียนท่านที่ 2 ดรทัชกร วรัญญาสัมมสุดกุนซือคนเก่งแห่ง Alcazar Cabaret กับการพัฒนาการแสดงสุดอลังการอย่างต่อเนื่อง จนขึ้นสู่การเป็นโชว์ที่ตื่นเต้น และประทับใจที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย
โหคุณเสือครับเดินผ่านนักแสดงสาวสวยมากมายต้องถามครับทิฟฟานี่ให้ความสำคัญกับการฝึกซ้อมมากน้อยเพียงใดครับ
การฝึกซ้อมเนี่ยทิฟฟานี่ให้ความสำคัญมากนะครับนักแสดงทุกคนเนี่ยต้องให้มั่นใจว่าพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจทุกวันนะครับและถ้ามีโชว์ใหม่เนี่ยนักแสดงก็จะต้องซ้อมอย่างต่ำ3 เดือน
3 เดือน
3 เดือน เพราะนักแสดงจะต้องซ้อมทั้งชุดอย่างวันนี้นะครับซ้อมกับชุดจริงนะครับเป็นชุดใหม่เพื่อให้นักแสดงเนี่ยสามารถส่งพลังและรอยยิ้ม ความพร้อมความฟิตความ firm ในมาตรฐานของทิฟฟานี่โชว์ Pattaya เนี่ย
ครับ
ออกไปถึงผู้ชมในระดับสากลได้ทั้งหมด
นี่ทำยังไงครับเพราะมีนักแสดงเป็นร้อยๆคนเนี่ยการให้เขาสามารถมาซ้อมได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ยังไงครับเรามีเคล็ดลับยังไงบ้างครับ
คือเคล็ดลับของเรานะฮะคือเราอยู่กันเป็นครอบครัว
ครับ
อย่างไรก็ตามครอบครัวจะต้องมีกฎนะครับทุกคนจะต้องตื่นตามเวลามาถึงก่อนเวลา เมื่อถึงเวลา4 โมงปั๊บพร้อมซ้อมนะครับแล้วของเราเนี่ยแบ่งเป็นเกรดนักแสดงด้วย
ครับ
นะครับถึงคุณสวยถ้าคุณไม่มีวินัยเต้นไม่ดีไม่ยิ้มนะครับเกรดคุณก็ถูกลดขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อเราให้โอกาสกับนักแสดงทุกท่าน ก้าวขึ้นมาเป็นดาวของทิฟฟานี่โชว์ Pattaya
ทาง Alcazar ให้ความสำคัญกับการซ้อมมากน้อยเพียงไหนครับ
มากที่สุดค่ะ
อืม
เราแบ่งการซ้อมของ Alcazar เนี่ยเป็น2แบบ
ครับ
คือซ้อมและซ่อม ซ้อมส่วนซ้อม ซ้อมคือการเตรียมความพร้อมเพื่อการแสดงในแต่ละวัน
ครับ
และให้การแสดงมันสมบูรณ์ การซ่อมก็คือการแก้ไขทุกอย่างให้มันสมบูรณ์แบบและ perfect ในทุกรอบการแสดง Alcazar นะครับความสวยมันเป็นสิ่งขายเนาะเราตัดไม่ได้
ครับ
แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งแรกที่เรามองหาคนที่มีศักยภาพทางการแสดง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีศักยภาพเหล่านั้น ต่อให้คุณไม่สวย เราเชื่อว่าคุณสามารถเป็นดาวของเราได้
เหมือนเป็นกลยุทธ์ว่าคุณสามารถจะเป็นดาวได้ถ้าคุณซ้อมหนักถ้าคุณซ้อมดี
ใช่ ซ้อมหนักคุณเป๊ะคุณดี
อ้าวแล้วทำไงก็ต้องหมายความว่าคนที่เป็นดาวอยู่แล้วต้องไม่สบายหรืออะไรอย่างงี้เหรอ
นั่นก็คือคำตอบว่าถ้าคุณเป็นดาว แล้วคุณไม่รักษาคุณภาพของคุณ
ครับ
ความเป็นดาวของคุณมันก็จบลงเช่นกัน ทุกคนที่เป็นดาวของ Alcazar ขอใช้ว่าทุกคนคือดาว
ครับ
จะต้องเปล่งประกาย shining ตลอดเวลา
อืม การมาชม Tiffany เนี่ยคุ้มค่าไหมครับ
คุ้มค่าแน่นอนนะครับคุ้มค่าในระดับที่เป็นนานาชาติและสากลด้วยเราเซตภาพลักษณ์นะครับของตัวเองเนี่ยคือเป็นการแสดงทางวัฒนธรรมนะครับนั่นหมายความว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยจะสามารถดูโชว์ที่เป็นการแสดงทางวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไทยหรือวัฒนธรรมของชาติในเอเชียหรือแม้แต่ชาติตะวันตกด้วยกัน
ครับ ครับ
นะครับทิฟฟานี่เนี่ยเราหา ข้อมูลนะครับ research ลึกมากว่าชุดต้องใช่แสงสีเสียงต้องใช่ฉากต้องใช่และทุกอย่างต้องไปด้วยกันคุ้มค่าอย่างที่สุดแน่นอน
ความคุ้มค่าของการมาชม Alcazar คืออะไร มันต้องบอกว่า Alcazar ก็เปรียบเหมือนอาหารจานหนึ่ง
ครับ
คุณกินแล้วคุณอิ่ม แล้วคุณก็จากไปแต่สำหรับ
อืม
Cabaret นั่นก็คือคุณมาคุณชม คุณอิ่ม อิ่มที่ใจ ถ้าคุณคือต่างชาติ อิ่มที่ว่าเราสามารถนำวัฒนธรรม
อืม
มาสร้างสรรค์งานโชว์ผ่านคนเหล่านี้ได้อย่างครบสมบูรณ์ คนในชาติเราเองก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นความสามารถของคนไทยที่สามารถส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าได้ผ่านโชว์และการแสดงของเรา
อืม
นั่นแหละคือความคุ้มทุนที่มันเกิดขึ้นละ
โอ้โฮ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือเจ้าแม่และตำนานของ Tiffany Show น้องปอยเป็นพรีเซนเตอร์
น้องปอยเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ของ Tiffany ค่ะ
<laughs>
ครับ
ครับ
และนี่แม่ติ๋มค่ะเป็น
ครับก็เป็น Show and Stage Manager ค่ะ
ครับนี่คือ
Show and Stage
ผู้อยู่เบื้องหลังความสนุกสนานและความประทับใจของผู้คนนับล้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีนี้โชว์ปี 2515 สนุกสนานประทับใจไหมครับ
สนุกสนานแน่ครับเพราะว่าปีนี้เราเอาเพลง Pattaya กลับมาทำใหม่
อ๋อ
ครับ
cover ทำนองเพลงใหม่หมดที่ไม่เหมือนเดิม นี่เราก็ต้องคิดกันหนักซ้อมกันหนักว่าเราจะต้องทำยังไงจะมีเทคนิคแบบไหนจะลงแสงยังไงยิ่งชุดนี้ขออุบไว้ได้ไหม
แต่ปอยเห็นแล้วปอยแอบเห็นแล้วตกใจชุดเหมาะที่จะไปอยู่บนเวทีบรอดเวย์เท่านั้น
บนเวทีอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ แล้วต้องเป็นบรอดเวย์ด้วยนะคะ
ครับ เอา
เพราะฉะนั้นแม่ติ๋มมั่นใจว่าคุณผู้ชมประทับใจแน่นอน
มั่นใจครับ ทิฟฟานี่ไม่เคยทำให้ผู้ชมผิดหวัง
ฟังจากจุดมุ่งหมายของปีนี้แล้วท่าทางจะเป็นงานหนักนะครับคุณเสือ
ก็ไม่หนักนะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วเป็นสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดอยู่แล้ว
ครับ
เริ่มต้นเมื่อ 38 ปีที่แล้วเนี่ยเราเป็นเจ้าแรก จนทุกวันนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 38 เราก็ก้าวไปอย่างมั่นคง ในระดับสากลด้วยเช่นกัน
ครับ
น้าจิ๋มนะคะพี่แจ๊คนะคะ
ครับ
แล้วก็น้องยอดน้องโมนนี่คือทีม choreograph ของ
ครับ
Alcazar ค่ะ
คุณครูครับ แนวคิดในการโชว์ในปีนี้ของ Alcazar นี่เป็นไงบ้างครับคอนเซ็ปต์ที่ว่า
ของออก
แต่เรากำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่
ครับ
ค่ะ
ครับ2โชว์
อืม
สำหรับที่จะมา เสียบเข้าในโปรแกรมของเราครับ
ครับ นะครับ
เราก็จะทำเป็น international program นะคะคือว่า
ครับ
ค่ะ
whatever อยู่มาจากที่ไหนก็ดูได้เราจะ
ครับ
จะทำให้ง่ายในการสื่อสารมากขึ้น
ถ
ครับ
ูกค่ะเรามีการนำเสนอ ซึ่งเราก็อันนี้มันเป็นก็เป็นความลับของบริษัทนิดหน่อย
อ๋อ
หมายความว่าจะให้เขารู้จักความเป็นไทยผ่านการโชว์ของเรา
ถูกต้อง
ถูกค่ะ
ถูกต้องครับ
ครับคิดว่ามั่นใจกับโชว์ในปีนี้นะครับ
ถูก
2555 ที่จะมอบความสุขกับคนนับล้านที่เข้ามาดูที่นี่นะครับ
อุ้ย เราไม่เคยมอบสิ่งที่ไม่ดีให้คนดู
ใช่
ครับ
เราให้ ดีที่สุด เราไปศึกษามาลึกที่สุดแล้วมาทำเป็นภาพ มาทำเป็นการเต้น
ครับ
แล้วก็นำเสนอไป